ไฮไฮ เจอกันอีกแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันในแบบการทำอาหารนะคะ วันนี้เมนูที่อยากจะทำอยากจะกินก็คือแกงไตปลานะคะ วันนี้จะทำเป็นเมนูแกงไตปลาผักนะคะ แกงไตปลาผักนะคะ มาดูซิว่าวันนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาซาบะนะคะ อันนี้ที่แกะเตรียมไว้เมื่อ สองเดือนได้สองเดือนได้นะคะ ที่แกะไว้แล้วก็แช่ช่องฟิตไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หน่อไม้นะคะ แล้วก็เป็นถั่วฝักยาว เห็นไหม เห็นไหมคะ ถั่วฝักยาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบมะกรูดนะคะ อันนี้เราทำกินเองนะคะ ทำ เอ่อ ทำเยอะๆ แล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้นะคะ แล้วเวลาวันไหนอยากกินเราก็มา แบ่งเอามาทานนะคะ มาพูดทั้งกินพูดทั้งทานเอาเข้าไป คือจะบอกไว้ก่อนว่าช่องของนกเนี่ยไม่ใช่ช่องทำอาหารนะคะ เพราะว่า ปกติไม่ค่อยทำอาหารสักเท่าไหร่ หมายถึงว่า ทำเราจะทำกินเฉพาะของเราเองอะไรเงี้ย แฟนก็จะกินอาหารของเขา เพราะเขากินเผ็ดไม่ได้ ก็จะเลยไม่ ไม่ได้ไม่ใช่ช่องที่ทำอาหาร แต่จะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ ช่องจะเน้นเกี่ยวกับพวก การใช้ชีวิต แบ่งปันการใช้ชีวิต เอ่อ ในเมืองนอกว่าใช้ยังไง การอยู่ยังไง กินอยู่ยังไง แล้วก็มาเล่าเรื่องต่างๆให้เพื่อนๆฟังนะคะ มาพูดง่ายๆก็มาแชร์ประสบการณ์กันฟังนั่นแหละค่ะ อ่ะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่พริกแกงก่อน อันนี้เป็นน้ำไตปลา อันนี้คือ นกได้ทำการต้มแล้วก็ เคี่ยวกับพวกเครื่องต่างๆไว้ก่อนแล้วนะคะ อ่า ต่อไปก็ใส่แกง ใส่พริกแกงนะคะ คือเวลาทำอาหาร ถ้าทำอาหารไทยอ่ะ ถ้าเป็นพวกกลิ่นแรงๆอ่ะ ก็จะทำไว้ก่อน หมายถึงว่าทำไว้ตอนกลางวัน ทำไว้ช่วงกลางวัน ช่วงที่แฟนไม่อยู่ นี่กลิ่นก็ค่อนข้างแรงนิดนึงนะ ดูดิ ดูน้ำเห็น เพื่อนๆเห็นน้ำไหมอะ ทำกินเอง วันนี้อาจจะไม่เผ็ดเท่าไหร่ พริกแกงเผ็ดใส่เพิ่มอีกหน่อยดีกว่า ใส่เพิ่มอีกหน่อยนะ ดูเหมือนจะไม่เผ็ด กลัวจะไม่เผ็ด เป็นคนชอบกินเผ็ดอะนะเพื่อนๆ จะเปิดพัดลมก็กลัวเพื่อนเสียงดัง เนาะ เดี๋ยวรอเดือดสักพักก่อนนะคะ อ่าน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่ปลากันเลยนะคะ ใจหมดดีไหมนะ โอ้ย แข็งโป๊กเลย เยอะมากเลยนะเนี่ย ทำให้หมดดีกว่า แค่นี้พอ นะมันเยอะจัด ต่อไปก็จะใส่ หน่อไม้นะคะ อันนี้ต้มล้างเรียบร้อยแล้ว ไปก็ใส่มะเขือ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็จะเป็น ถั่ว ท้าย เรียบร้อยนะคะ อืม หม้อใหญ่เลย โอเค เดี๋ยวทิ้งไว้ให้สักหนึ่งเดือนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันแล้วก็มาปรุงกันปิดฝาไว้